เนาะพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ทีมงานเฮาตอนนี้กำลังมาแวะกินข้าวเนาะพี่น้อง ไป สิซอกเบิ่งอันเมนูก่อน หลายอันหลายอย่าง ผัดกะเพราหมู กะเพรางัว ราดทะเล ยังนี่ กะเพราหมูกรอบ มาทางในบ่ มันเย็น
เมนูเนาะ
พี่น้อง ทีมงานหิวข้าว
น้ำตกบ่ น้ำตกบ่ เออ เอาเฝอน้ำตกก็ได้เด้อ
โอเคเนาะ
เฝอน้ำตกก็ได้ เอาสอง มีเส้นยังไงเนี่ย เส้นหมี่ เส้นหมี่เนาะ เฝอน้ำตกสอง เป็นน้ำจิ้มเหลืองเนาะ
พากันเมื่อยแล้วทีมงานเนาะพี่น้องเอ้ย
คนกินโดนแล้วตั้งแต่ไปสวรรค์เลย
เนาะพี่น้อง มาฮอดร้านข้าวแล้ว
เป๊ปซี่ใส่น้ำก้อนได้เลยเนาะ แก้ว เป็นแก้ว
นี่
กินเย็นๆ เลือกน้ำบ่
หิวข้าววะ
โอ้ หิวข้าวจนสั่น
ทีมงานหิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
สั่นเลยเดี๋ยวนี้
ประกอบไปจนจ่อยเลย โอเค เอาน้ำยังไงนี่ เอาเอ็มร้อยบ่ น้ำเปล่าเย็นก่อน
ไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลย
เอาเจ้าออกมาเลย
เอายังบ่ดี
ขอบำรุงก่อน น้ำมะพร้าว จ้ะ เจ้าจะเอาน้ำยัง ตักมาให้
ข้อยเอาอันเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งแล้ว
อ๋อ สั่งแล้วเนาะ
ช้าๆ แม่น กินให้มันช้าๆ
เออ บ่ได้ถือขาตั้งกล้องมาพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวสิ
พากันหิวข้าวแล้วทีมงานเฮา
สิกินน้ำตก น้ำตกเขาบ่ได้กินมาบ่ครึ่งปีแล้วบ่ บ่ น้องไปสวรรค์ประมาณ 3 เดือนก่อน เออ มื้อซ่องคือกินซ้ำได้นั่นแหละ กินน้ำตกมื้อนั่นแหละ ถึงมื้อเปิดก็พอดี
3-4 เดือนแล้ว
4 เดือน
ไปสั่งกันกะเพราหมูกรอบ
ยังอีกประมาณ 10 มื้อจึงฮอดอัน 4 เดือน ก็พูดละ
อากาศตอนแลงก็หนาว ตอนเที่ยงตอนแบบนี้ก็จะออกร้อนเนาะ
ตอนแลง
ที่สอง
เดี๋ยวนะ เอาตัวนี้แล้ว
น้ำตกสอง สี่ กินแล้วเข้าบนกลาง คือแผนเฮามื้อนี้นั่นแหละพี่น้อง หลังจากที่เฮาอันนี้แล้ว เฮาสิไปหาซื้อหน่อไม้มาตอก เพราะว่าเรียกว่าวิถีชีวิต เฮาได้หยังเฮาก็สิซื้อซอยนั้น เพราะว่ายังบ่ทันฮู้ว่ามีหยังแน่ ว่าซั่นซะ
แม่น
ตามที่เฮาเป้าหมายเฮาซื้อหน่อไม้มาตอกซอยเด็กน้อยที่แถวเขตชนบทนี้
แม่น ข้อยก็คิดคือกันกับเจ้านั่นแหละ
สิไปซื้อ คันว่าบ่มีคนขายหน่อไม้ในตอกก็เป็นวิถีชีวิต ตามข้าวตามน้ำแถวนั้นนะ ก็เป็นมื้อนี้ก็ว่าเป็นมื้อเริ่มต้น เริ่มต้นในการไป คือช่องเราก็เปิดนี่ช่องบ่าวใจ channel นี่นะ แต่ว่า X2 นั้นก็คือเปลี่ยนชื่อว่าสมใจ ก็คือเราสิได้เฮ็ดคู่กันไปหรือว่าจากช่องนี้บ่ใจแล้วก็ช่องบ่ทิดพร้อมก็คือมา
เจ้า
ชี้แจงในนี้เพราะว่า FC ถามกันเข้ามาหลายได้
แม่นเลย
ว่าเฮ็ดจั่งใดว่าปะเลยบ่ก็คือเราสามารถกลับมาลงคลิปได้คือเก่าแล้วนะ
หาก็ได้เมื่อคืนนี้โลดได้
มื้อนี้เป็น
มื้อนี้ก็เริ่มลุยเลย
บุกหนักมื้อนี้ก็พี่น้องจนว่า
นั่นบุกหนักเลย
จักโมงเลยเบิ่งเขาจะปี
เราออกตั้งแต่
จักโมง
3 โมงครึ่งแล้ว
11 โมงเนาะ 3โมงครึ่ง
หิวข้าว 3 โมงจึงได้กิน
ได้กินข้าว
คันคนไทยเขาเอิ้นว่ากี่โมง
บ่าย
อันบ่าย 3
บ่าย 3เนาะบ่าย 3พี่น้องบ่าย 3อันจึงได้มากินข้าวเที่ยง
เมื่อไปนี่ก็ ตัดคลิปพากันตัดคลิปตัดหยังแล้วก็สิปล่อย ก็สิลงให้มันสม่ำเสมอ เฮ็ดตามเท่าที่เราเฮ็ดได้เพราะว่าคันเราอยากอันนั้นเราก็ต้อง เฮ็ดหลายกว่าคนอื่นเพื่อเราสิเท่ากับหมู่อะนะ
แม่นแล้ว
แต่ว่าบ่แม่นว่าแข่งหยังดอกอันนี้เว้าเรื่องการ ความดุมั่น คือบ่ทิกนี่เราก็ต้อง ญาติเฮ็ด
บุกบืน
ญาติเฮ็ดก็คือแบบ2วันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์เพราะว่าวันจันทร์เราก็ได้ไปการแล้วอีกเพราะต้องได้ญาติหนึ่งเวียกเฮ็ดว่าง่ายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่มันเป็นเอกชนเนาะจ้ะว่าเนาะเป็นบริษัทนะ
แม่นแหละไปเวียก นั่นแหละเป็นบริ
คันว่าเราสิไปช้าก็เพิ่นก็สิติบัดนี้
แม่นแหละ
บัดนี้ยากลาวก็คันว่าเฮ็ด YouTube ไปได้ดีแล้วก็ สิเฮ็ด YouTube เว้าเรื่องคนเราก็ อยากเป็นนายตัวเองก็แม่นเนาะเพราะว่ามันเป็นเส้นทางที่ตัวเองมักว่าซั่นซะ
อืม
เนาะ
มักเลยข้อยก็มักแหละ
เฮามักในเส้นทางตัวนี้ ก็แม่นอยู่เฮ็ดอิหยังก็ความสุขอย่างเดียวก็บ่แม่นก็ต้องเงินพร้อม คันว่ามักพร้อมบัดนี้ได้เงินพร้อมบัดก็แฮ่งดีแฮ่งคูณสองเป็นแบบนั้น เดี๋ยวเพิ่นสิเมื่อเพิ่นสิให้เบิ่งเนาะ หน้าตาเป็นจั่งใด มาเรียนเบิ่งกัน เราต้องกินกัน
เดี๋ยวบ่อาทิตย์ก็สิชาร์จแบตจักหน่อยพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแล้วช่วงนี้
ข้าวแล้วพี่น้องไปกินข้าว
3 โมงแล้ว อืม
ลุยขนาดเลยมื้อนี้ มื้อแรกเด้มื้อนี้ที่เราเริ่มต้นช่องบ่ใจก็หากะผ่านเมื่อคืนนี้โลด
อ๋อ
เรากำลังสินอน ลุยผ่าน ตื่นเช้ามามื้อนี้ก็มาลุยเลย
อืม
มื้อนี้หาก็เริ่มมื้อแรก
นี่เราอยู่แคมทางเนาะพี่น้อง ห้างแห่งหนึ่ง ในเมืองพีนเลยพี่น้องตอนนี้ คือตอนนี้เราเกียมกินข้าวแล้วแล้วเราสิเข้าไปบ้านกลางอีกเนาะพี่น้อง คือบ่ใจเว้าแหละเข้าไปร้านกลางก็ อาจจะ หาซื้อหน่อไม้ช่วยเขาเจ้าแถวแคมทางพี่น้อง แล้วก็ ถ่ายวิถีชีวิตของ บ้านกลางเนาะพี่น้อง โอเคตอนนี้บ่าวทิดก็ รอท่าเขา <laughs> ยังบ่ทันมาอยู่กับเขาเลย
อากาศร้อนปัดข่อยอาบน้ำแบบยากยากเลย
อาบน้ำแล้วมันแย่อากาศร้อนเนาะ
อาบน้ำยากยากปาดนี่
บ่ได้ ถือขาตั้งกล้องมา <laughs> ลอยมือเลยบัดนี้ หน้าดำแล้วบ่ที่กัน ไปตากขี้ฝุ่น
ตากแดดเบิดมื้อแล้วมื้อนี้
แม่ค้า สวัสดีแม่ค้า เจ้า
โต
ยังบ่ได้บ่เขาเลย
ตามหลัง
เจ้า อันนี้ถือน้ำตกค่อยมากก่อนขึ้นเลยน้ำลังเลย
มันตัวสั่งเรื่องยากเลย มันตัวสั่งเรื่องยากเขากินน้ำตก
ถือน้ำตก
มากินนำกันพี่น้อง
มื้อหน้าสิถือขาตั้งกล้องมา
ตั้งกล้องกันบัด
เออ เออน้ำใสเออน้ำตก
คนละปวดหัวนำอุปกรณ์ของตัวเองนี่
ข้าวเปียกหมู มีก็มี ครบพี่น้อง
ข้อยอุกใจนำอุปกรณ์
ข้าวผัดหมูข้าวผัด เนี่ย งัวทะเล ข้าวหมูกรอบกระเทียมพี่น้องครบเลย ตอนนี้เราก็ บ่าวทิดก็กำลังนั่งท่าข้าวกะหน้าหมูกรอบเนาะพี่น้องเพอบ่ทิดสั่งข้าวกะหน้าหมูกรอบ แต่บ่ใจกันสั่งเพิ่มน้ำตกกับบ่กบ
มากินนำกันนะพี่น้อง
โอเค
กะปิก็ลงปรุง
มากินนำกันเด้อ
รสชาติ คือรสชาติคือว่ารสชาติมันโอเคคือบ่ได้ปรุงเลย
แล้วสิมาเบิ่งแม่ค้ามันผัด ไปเนาะ
คนแต่ว่าแซ่บอยู่
โอ้ผู้สาวนั่นสั่งหยังเด้ผู้สาวข้างหลัง
มันแซ่บปึ๊บก็คือ แล้วผู้สาวกินเฟอเด้อ
กินหยังผู้สาว ให้ไอ้ก๊อฟได้เรื่องก็ได้ เอ้ยพี่น้องออกมาแล้ว กาดหน้าหมูกรอบบ่ทิดสั่งพี่น้องของแซ่บ
นั่งใกล้ๆ
ว่าพวกนี้ใหญ่
เนาะ พี่น้องถ้าใครแวะมาทางเมืองพีนก็มาแวะร้านเอื้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องร้านเอื้อยเพิ่นชื่อจั่งใด
บ่คิด มานั่งใกล้ๆเลยว่าผม
ชื่อจั่งใดเกาะ ร้านเจไลตามสั่งเนาะพี่น้อง
เดี๋ยวเลยหลายจอเออบ่แม่นเนาะ
โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เฮา
กินข้าวนำกันพี่น้อง
มาแวะกินข้าวเพราะว่า
อันนี้นะเป็นข้าวเช้าหรือเป็นข้าวเที่ยงลูกอะ
ไปถ่ายคลิป <laughs> แต่เช้า ไปเริ่มไปประมาณ8-9 โมงแล้ว มากลับมาก็3 โมงปลายแล้วหิวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ
กินได้มันเย็นนะ
โอเคเนาะบัดนี้เฮาก็ สิขอกินข้าวก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนมือกล้องว่าซั่นเนาะมือกล้องด้วยตัวเอง แล้วก็มื้อนี้ก็เฮาก็สิมากินข้าวแล้วก็สิกลับเข้าไปบ้านกลางเฮาเนาะพี่น้องถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องโอเคเนาะสบายดีพี่น้อง
กินข้าวอยู่ที่ตัวเองเลย กินน้ำตก